ท่านผู้ชมทุกท่าน มีทั้งพระและคฤหัสถ์ ถามอาตมาว่าคิดเห็นอย่างไรกับผู้ที่แสดงธรรม ทั้งที่เป็นพระและคฤหัสถ์ หรือฆราวาสที่แสดงธรรมด้วยถ้อยคำที่รุนแรง แล้วก็ วิจารณ์นั่นวิจารณ์นี่ประจานนั่นประจานนี่ ก็บอกลองฟังเขาดูสิ แต่ว่า แต่ว่านะ โบราณเขาบอกว่าจะไปได้กี่น้ำ การเริ่มต้นด้วยลีลาแบบนั้นๆน่ะ จะไปได้กี่น้ำเพราะว่าเราลองดูสิ ลองดูคน คนตื่นปัญญาตัวเองอ่ะคิดว่าตัวเองมีปัญญา ดูสัจจกนิครน ดูนักบวชในศาสนาต่างๆศึกษา เพียงแต่ว่าที่มันต่างกันก็คือ อ้างคำสอนพระพุทธเจ้า แล้วก็โจมตีพระไม่มีดี พิธี ไม่ควรมี ศึกษากันถี่ถ้วนหรือยัง แล้วไม่ใช่ เอ่อทั้งพระทั้งคฤหัสถ์รายนี้นี้เป็นรายแรกๆมีมานานแล้วแต่ขอให้เชื่ออาตมาขอให้เชื่อผมเถิดครับพระสงฆ์ มันจะไปได้กี่น้ำ อะไรตื่นๆคนตื่นเพศเนี่ย เพศตัวเองเพศคนอื่นเนี่ยมันจะไปได้กี่น้ำ เอ่อคนตื่นเงินจะไปได้กี่น้ำ คนตื่นคนดูคนดูนี่ โอ้โหสถิติเยอะมากสถิติเยอะมากพระโธคนดูมันระดับไหน ที่เขาก็ดูเพื่อหาความรู้บางทีก็ดูเพื่อโต้แย้งบางทีก็ดูเพื่อการพลาดพลั้ง เราเลิกดูซะเดี๋ยวมันก็หายไปเองแหละ ลิเกไม่มีคนดู หนังไม่มีคนดูมันก็พับจอไปเอง ไอ้การตื่น ว่าเป็นผู้เป็นผู้มีสติปัญญานี่มัน มัน อืมแล้วคำพูดคำจาที่ใช้นี่อืม โอ้โห ถ้าท่านผู้ชม อยากให้เขาเรียกว่ามึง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 ก็ไปให้เขาไปเถอะ ก็พระไตรปิฎกทำไมเราไม่อ่านกัน ก็คนไทยมันก็เป็นแบบนี้แหละ แล้วพระก็ไม่ต้องเจ็บปวดอะไรถ้าเราผิดเราก็แก้ไขไปไม่ต้องแก้ตัว ปรับปรุงกันไป เอาเถอะนะ เออดูดูดูไอ้พวกยาโดบ ไอ้พวกยาโดบ เขาเรียกอะไร เออม้ากระทืบโลงเอา มันจะไปได้กี่น้ำ เออวัวเถลิงวัววิ่งไปเถลิงมันจะไปได้กี่น้ำ เดี๋ยวมันก็เหนื่อย โอ้ช้างตกมันก็จะไปยุ่งกับมันสิ ปล่อยมันตกมันไปเถอะหลีกๆซะ ถ้าเราไปขวางหน้าเดี๋ยวมันก็พุ่งเข้าชนเรา มันมีจริงบ้างไม่จริงบ้างแล้วก็นับวันก็ คนใช้คำหยาบเนี่ย มันก็จะเวียนกลับมา แล้วก็มันจะรุนแรงขึ้น คำว่าไปแล้วมีขี้น้ำ เออ เดี๋ยวจะบอกว่า เดี๋ยวก็ดูผลก็แล้วกัน คนด่าคนคนด่านั่นด่านี่แล้วก็อยากจะบอกว่า เออที่เกิดมาแต่ละคนเนี่ยไปถามพ่อแม่สิ ขอมาจากไหนสวดมนต์ไหว้พระให้รู้อย่างไร ทำเข้าพิธีกรรมอย่างไร ต้องไปถามพ่อแม่ด้วย แล้วเวลาพ่อแม่ตายเนี่ยเราทำพิธีอะไร คนรักเราตายทำพิธีอะไร แล้วเมื่อตัวเองตายจะทำยังไง โยนทิ้งให้อีแร้งกินแบบนู้นไหม แบบทิเบตไหม โอ้ คิดเยอะๆนะ ไอ้โจมตีวันนี้นะด่าวันนี้ คิดเยอะๆเอาเถอะนะ ต้องเตือนตัวเองว่า แล้วเราจะไปได้กี่น้ำใช้วาจาแบบนี้ใช้ลีลาแบบนี้ ถ้าพระเจ้าคิดว่าจะไปได้กี่น้ำ ท่านที่นิยมก็นึกสิแล้วจะไปได้กี่น้ำ แล้วท่านก็ดูสิให้เขาด่าไอ้ไอ้ ไออีเนี่ยนะฮะ โอ้โห ไปนั่งให้เขาด่าทำไมเล่าพระโถ ก็อ่านพระไตรปิฎกไปสิครับ อ่านประเพณีไปหนังสือเดี๋ยวนี้มันมีเยอะแยะไปที่เราจะต้องอ่าน อ่านแล้วเราก็หาเหตุผลในนั้นมันจะมีเหตุผลอยู่ ส่วนเขาจะโจมตีอย่างไรพระสงฆ์อย่าไปตกใจอย่าไปตกใจ อย่าไปอ้างว่าเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ท่านก็ต้องทำทำพระองค์ท่านก็มีเหตุผลของท่าน ท่านก็ได้สัมผัสของท่านมันก็จะมีคำว่าคุณพระรัตนตรัยได้อย่างไร สัพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ ดูกันแล้วกันนะ เออดูสัพพีจบแล้วเนี่ย ลงท้ายว่าไง อำนาจเทวดาก็มีอยู่ ไม่เชื่อไม่เป็นไรนี่ไม่เป็นไรคนไม่เชื่อไม่เป็นไร แล้วถ้าคุณจะเชื่อแบบนั้นก็ไม่เป็นไรอย่าไปอย่าไปตื่นเต้น อะไรที่ตื่นเต้นกับตัวเอง คนดูเยอะๆเนี่ยเอาเถอะนา พยากรณ์ไม่ได้หรอไปไม่ได้ขี่น้ำหรอก แล้วไปนั่งให้เขาด่าทำไม <laughs> ก็ประหลาดจริงมนุษย์ พระสงฆ์ที่ดีเนี่ยนะฮะ ท่านแสดงธรรมโดยมัทุรสวาจา มีวิธีการแสดงธรรมไปอ่านดูเถอะ ความยืนยงของท่านแม้จะพูดด้วยปาก ก็ให้คนศรัทธา จะเขียนด้วยปากกาก็ให้คนนับถือ พระสงฆ์ ระดับดีๆท่านไม่ใช้คำหยาบนักปราชญ์ดีๆที่ท่านเห็นโต้แย้ง ท่านก็ไม่ได้ใช้คำหยาบแบบนี้ และก็เมื่อ ฟังเหตุผลคนอื่นเขาแล้ว เราคิดว่าเราผิด เขาก็เขาเอ่อทำตาม มันก็ต้องมีใครผิดสักคนหนึ่ง แต่ว่าการที่ยังหาเหตุผลไม่ได้ในสิ่งที่มีมาพระพุทธรูป อิฐหินดินทรายไม่ศักดิ์สิทธิ์ปะโถเอ้ย ก็คุณยังไม่ได้พบความศักดิ์สิทธิ์ของพระ คุณก็ไม่รู้ก็คุณไม่นับถือ ถ้าคุณนับถือเงินศักดิ์สิทธิ์ไหมเงินศักดิ์สิทธิ์ เงินประเทศไหนก็ใช้กับประเทศไหนได้ทั้งนั้น อิฐหินดินทรายศักดิ์สิทธิ์ไหมนี่คุณด่าพระหมดเลยเหรอเนี่ย คุณด่าพระหมดเลยเหรอไม่เป็นไรด่าไปเถอะ ดูดูกันไปนะแล้วเราจะเห็นความจริงว่า ไปไม่ได้ขี่น้ำหรอกพูดเท่านี้แหละ